ก็ขอเจริญพรญาติโยม ท่านสาธุชนทั้งหลายที่ สนใจเรื่องงานบุญงานกุศล มาช่วงนี้พอพูดถึงงานบุญงานกุศลก็ใช่เอะใจว่าเราจะทำบุญดีหรือไม่ทำบุญดีโยมก็ฟังวัตถุประสงค์ สำหรับคนที่ ฟังวัตถุประสงค์แล้วรู้จักวัดคีรีวงศ์หรือว่าวัดน้ำตกห้าสิบหมู่ที่เก้าตำบลบางมะพร้าวอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร ก็จะได้ทราบละเอียดว่าทางวัดของเรา ทำเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพทำเป็นศูนย์เรียนรู้ และอนาคตก็จะสร้างเป็นโรงเรียนแพทย์แผนไทยเพื่อให้ประชาชนชาวบ้านได้มาเรียนรู้ ในโครงการธรรมะรักษาใจสมุนไพรรักษากายเพราะฉะนั้นในวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกา ก็ร่วมกัน ทอดกฐินที่วัดคีรีวงศ์หรือว่าน้ำตกเนี่ยนะสามารถ ร่วมกำลังทรัพย์ ตามกำลังศรัทธา แต่ก่อนจะทำบุญสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ต้องทราบวัตถุประสงค์ก่อนว่าแล้วจะเอาไปทำอะไรล่ะ เรากำลังสร้างโรงเรียน แพทย์แผนไทยเพื่อ สร้างบุคลากรสร้างประชาชนสร้างชาวบ้านให้มีความรู้ในโครงการกินอยู่รู้รักษาโซ่สู้โรคภัยร้ายต่างๆซึ่งเป็นภูมิปัญญาของชาติจึงเป็นสาเหตุว่างานทอดกฐินของวัดคีรีวงศ์ที่ สิบเก้า ตุลาเนี่ยเดือนหน้าเนี่ยก็เป็นการระดมทุนเพื่อทำโรงเรียนแพทย์แผนไทยให้เสร็จสมบูรณ์ ดังเจตนาและเป็นประโยชน์วัตถุประสงค์คือสร้างประโยชน์ เมื่อท่านฟังแล้วก็พิจารณาว่าเออสมควรที่จะสนับสนุนหรือสมควรไม่สนับสนุนหรือว่าผ่านไปหรือว่าเกิดเรื่องราวต่างๆนานาทำให้เสื่อมศรัทธา คิดก่อนโยม บุญใครทำใครได้ใครทำบาปก็ได้บาปใครทำดีก็ได้ดีใครทำไม่ดีก็ได้ไม่ดีเพราะนั้นเราต้องมีสติสติและปัญญาในการพิจารณาว่าเราควร ช่วยเหลือสงเคราะห์ในรูปแบบไหนสามารถร่วมทอดกฐินออนไลน์ ตามบัญชีวัดคีรีวงศ์อยู่ตามหน้าจอแห่งนี้ก็ขอเจริญพรและก็ เชื้อเชิญญาติโยมแล้วก็ เอฟ ซี ต่างๆนักเรียนและก็ ศิษย์ของหลวงปู่ช่วยกัน ในการสละทรัพย์เพื่อสร้างโรงเรียนแพทย์แผนไทยถามว่าเป็นหน้าที่หรือเปล่าเอาโยมอย่าเพิ่งคิดอย่างนั้นก่อน พระศาสนาคู่กับยาไทยยาไทยคู่กับศาสนาเป็นการชี้ทางบรรเทาทุกข์ชี้สุขเกษมสามถ้าทุกคนมีธรรมะรักษาใจสมุนไพรรักษากายคนเราสุขภาพดีใช่ปะเหมือนกับที่โยมชมอยู่นะ โยมเข้าใจได้ไหมว่าสุขภาพดีต้องเริ่มจากตัวเราแต่ต้องเรียนรู้ก่อนขอเจริญพรจ้าโยมอ้ออย่าลืมนะจ๊ะสิบเก้าตุลาต้องทอดกฐินที่วัดคีรีวงศ์หลังสวนชุมพรจ้า เวลา สิบสามนาฬิกานะโยม อย่าลืมนะ